ไปแล้วกูไปแล้วโอลามิโก
อะไรอะไรของมึงวะ
มาแตก
<coughs> เอาล่ะเอาสวัสดีจะเอ่อ <laughs> สวัสดี driver ทั้งสองคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Driving Car Hill เป็นเกมขับรถตกเขา เพื่อซึมซับเรื่องราวในวัยเด็กประก่อนชอบเล่นเกมแนวนี้มาเอาซันนี่ไปเลย
โอเคได้เลยไปไปแม่มึงไงสัตว์
<laughs> ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแล้วทำไมกูแหลกกันเลยว่าไอ้เกมเชี่ยเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
แม่งไปแล้วโอ้ย
ไปแล้วกูหลบระเบิดดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล
เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย แม่งแม่งไปได้ไกลขนาดไหนกันเชียวไหนดูดิ
ก็อยากจะบอกว่าซันนี่ enjoy กับสิ่งนี้มาก
กูก็ enjoy กับสิ่งนี้ไปแต่แต่เหมือนว่าชินจะไม่นะ
อะไรก็เล่นอยู่นี่ไงขับรถอยู่
เกม
เฮ้ย ไอ้ ไอ้เหี้ย
กูอยากจะบอกว่าเราเดี่ยวระเบิดอะเพื่อน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ไอ้ยังยังไม่จบไม่เลิกอีกเหรอวะไอ้เหี้ยกับระเบิดเนี่ยโอ้ยรถมันต้องซื้อเหรอแล้วมึงไปเอารถตู้มาจากไหนวะ
ก็ซื้อไง
เฮ้ยมึงซื้อแล้วเออไอ้เหี้ยแม่งแม่งแม่ง enjoy เว้ยชินชินฆ่าตัวตายมาเร็วมารถตู้มารถตู้มารถตู้ดีกว่ามารถตู้ดีกว่า <laughs> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ผม
มารถตู้มารถตู้
ผมอยู่ฐานอยู่ผมอยู่ทหารนะพี่พี่วาร์ปมาดิ
warp ได้เหรอ
กด teleport ไง
teleport
กูยังไม่ปลดเลยเชี่ย
ไอ้เหี้ยกูเออกูยังไม่ปลดเลย <laughs> กูนั่งก่อนกูนั่งก่อนแป๊บนึงอ้าวโอเคไปเลย
เนี่ย ขออนุญาตนำขออนุญาตนำนะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวรอแป๊บนึงไอ้เหี้ยมึงโดนรถตู้กูแน่รถตู้สกูปปี้ดูปิดูเรา
พี่ไม่รอไม่รอ
มากูเรียกเครื่องก่อนกูเรียกเครื่องยี่ห้า
เนี่ย
ตกน้ำไปเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
กูเหินอีกรอบกูเหินอีกรอบอืมไอ้เหี้ยกูไม่ได้เล่น FiveM แต่กูเล่นไฟบอก
ไฟบอกเลยแม่ง เอ็ม ซี ว่ะ
มาอย่างเยอะเลยเฮียตามที่ผมอยู่อะแม่งมีเป็นแบบระบบเป็นร้อยอ่ะ
ใช่เออ
ไม่ไปอะ
ระเบิดเป็นร้อยเลย
เออ จะโกหกทำไมอ่ะ
เดี๋ยวซันนี่เราไปเราไปท้าทายระเบิดเป็นร้อยดิเมื่อไหร่เราจะถึงวะ ชินไปนู่นได้ยังไง
อ่ะตรงนี้เหินตรงนี้เหิน
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เมื่อกี้เราไม่ได้ตั้งใจขับไง
เฮ้ย เฮ้ยล้อหน้าหายตอนนี้ <laughs> ล้อหน้าหาย
รถของชาวอิตาลีมันไม่เสร็จอะไรพิตปีแต่มัมมี่อ่ะคนอังกฤษอะรถของคนอังกฤษอะ
รถคนอังกฤษเขาล้อหน้าหายวะตอนนี้
เนี่ย ไม่เอารถสามล้อไปเพื่อนแต่นี่เราเราแบบสามล้อใหม่
โอ้ โห ไอ้เหี้ย
มันสปารถใหม่ได้เลยไหมไม่เสียตังค์นะไหม
โอ้ยเอา
ฮะ โอ้ยซันนี่ พ่อมึงรถเราเหลือล้อเดียวไอ้เหี้ยแม่ง
กูบอกแล้วเพื่อนเรายังไปได้
มันยังเลี้ยวได้อีกโอ้ยมันหลักการอะไรวะ มึงใช้อะไรเลี้ยวอะตอนนี้มึงเอียงตัวแบบโมโตจีพีไงวะ
รออะไรอ่ะ
แม่ง
มึงเคยคณะตัวตลกว่าที่เขาแบบ อ่ะนะแบบล้อเดียวเพื่อนเราจะ W ไม่หยุดเลยนะเราจะกด W ไม่หยุดนะ
เฮ้ย เอ้า
กูว่าอันนี้ไม่ใช่ว่ะอันนี้ใหญ่เกิน
อันนี้ใหญ่เกินอะ
ค่อยไปค่อยไปไปค่อยๆไปเหี้ยอะไรไป เอ้ย ไอ้น้องกูนี่แหละคิดถึงวันเก่าๆว่ะโอล่าวิเกอร์
โอ้ ย ไอ้เหี้ยแม่งเฮ้ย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 นี่มันอาดูโรนี่หว่าไอ้เหี้ยไปเลย
อามิโก้
เออไปแล้ว
ด้วยคันนี้แหละฮาร์เลย์ดิวิสันไอรอนแปดแปดสาม
เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยกล้อเลยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
หมุน
เฮ้ยเราไม่รอชินเหรอวะชินทำไม ชินเข้ามาด่านด่านนี้ได้ไหม
ผมอยู่ไกลแล้ว
ชินได้เข้าวาร์ปไหม
ผมไปไกลแล้ว เข้าแล้วเข้าก่อนพี่
เข้าเข้าเข้าก่อนอีกเหรอเข้าวาร์ปไปกี่วาร์ปแล้วอะ
เออ สาม
สามวาร์ปแล้วเหรอไอ้เหี้ยแม่งแม่ง
อะไรเนี่ยเขากำลัง
ตอนนี้
enjoy กับเกมมึงได้ยินเสียงสูบเสียงเครื่องยนต์ของรถไหม อย่างนี้เลยเว้ย
เสียเครื่องยนต์เลย
รถมึงโชคนิ่มเกินไปเปล่าวะ
แม่ง
ดูดิ
ต้องเซตใหม่เลยเหี้ย โยกรถแม่ง
เออ
รถแม่งโยก
ดูดิ
รถแม่งโยกเนี่ยไอ้เปิดเพลงไว้เดี๋ยวกูเปิดให้
อยากตายว่ายังไม่ตายสักรอบเลยเนี่ย
เฮ้ยแม่งขิงเหรอ
เอ้ยเฉียอะไรวะ
แม่งแม่งขิงเหรอ
เขาเล่นเอาความสุข
ชินแม่ง ชินแม่งอันนี้อ่ะชินแม่ง two step ahead always อ่ะ
อ๋อไป
อะไรวะ
มีไหมมันจะมีแบบมีมี มีฆาตกรมีตำรวจมีเป้าหมายไหมเราก็ต้องมาคุยกับฝรั่งไหมเพื่อหาตัวจริงว่าใครเป็นฆาตกร
เปิดไมค์อ่ะน้อง
เออปกติเขาเปิดไมค์คุยกัน
ไปไหมซันนี่ โอเคพวกพี่กำลังเดิน
อ๋อเหรอ ออกเกมเลย
ฮัลโหลแมน
ไอไอเวรเอ้ยแม่ง หลังจากตรงนี้นะครับเรียกได้ว่ามีความฮาระดับประการแน่นอนความฮาระดับซันนี่แน่นอนเพราะเราอยู่ในเกม Crimson Shadow ซึ่งในเกมนี้เนี่ยก็มีทั้งคนไทยมีทั้งต่างชาติมีทั้งอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเรียกได้ว่ามันโคตรวุ่นวายอ่ะแล้วแม่งแม่งอย่างฮาแม่งอย่างมั่ว <laughs> ผมบอกได้เลยส่วนกติกาของเกมนี้เนี่ยมันก็เหมือนพวกเกม Murder ทั่วไปแหละครับก็คือจะมีฝั่งฆาตกรมีฝั่ง sheriff มีฝั่งอะไรพวกนี้แต่ต่างกันก็คือเกมนี้จะเน้นไปในทางของการเปิดไมค์คุยกันมากกว่าแล้วก็เป็นมุมมองแบบ เอฟ พี เอส อ่ะซึ่งเกมแม่งฮามากคือมันวุ่นวายแบบฮามากอ่ะเอาเป็นว่ามันจะฮาจริงหรือฮาโม้เนี่ยก็ไปดูกันในคลิปดีกว่านะ
เฮ้เฮ้เฮ้ who you are man
เฮ้ เฮ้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  who are you
กดกด
who
M กด M
กด M อ๋อไอ้เหี้ยโอ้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  music off What's your name What's your name brother you
My name is ไอดอมไอดอม
Who you are who you are
<laughs> ไอ้เหี้ย เฮ้ยทำไมเราเจอกันหมดเลยวะหมายความว่าอะไรวะ <coughs> กูคลิปลุกก่อน
เราต้องหาว่าใครเป็นฆาตกรไหม
Oh, okay.
โอ้ what what the fuck what the fuck
โอ้ killer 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 killer
ไอ้เหี้ยแม่งแม่งหมายความว่าเหี้ยอะไรวะเกมเหี้ยเนี่ย What do you know
เอ้โยวักสักแมง
วักวักสักโอ้ ยูอังคำฟองชัยนะ
เกมนี้มันให้เราทำอะไรวะเนี่ย
โอ้ what the fuck
เฮ้ย
ลือลือคำฟอง ชัยนะลือลือคำฟองชัยนะ
Are you Chinese แมง
โอ้
เอ้ยไอพี่
ชาวชาวฮา 中国
ถามหน่อยถามหน่อย
ใส่นาเด็ดกะ
口小的冰淇淋
Shut up.
สิ่งมงคลขึงซึ่งกา
冰淇淋
พี่พี่หน้ากากเอ่ออะไรวะนั่นแหละเอ่อพี่รู้ไหมว่าเกมนี้มันเล่นยังไงเนี่ย
What the
I don't know แม่ง
I don't know I don't know แม่ง เก่งนิ่งยังเล่นยังไงเหรอ
ถ้าคุณไม่รู้ผมจะเกตูดคุณหนึ่งล้านทีจนคุณเดินไม่ได้
มามามาหันหลังมาเลย
ไอการสอง
อื
โอ้โอ้โอ้
มโอ้โอ้
Hi
โอ้
what the fuck Are you gay bro?
เกมเหี้ยอะไรเนี่ย
ให้ผมบอกความลับปะ
ครั้งแรกคืออะไร
มึงเป็นฆาตกร
ผมเป็นฆาตผมผมเป็นคนธรรมดาไหม
วะ
โม โม
จริง
เอ่อฆาตฆาตกรมันจะมีสัญลักษณ์อะไรถ้าถ้าเราเป็นฆาตกรมันจะมีสัญลักษณ์อะไรบอก
มีปืนไหม
มันก็ขึ้น killer ไง
killer ตรงไหนเนี่ย
ไม่บอก
อ่ะก็เริ่มเกมก็บอกอยู่
ไม่บอก
เริ่มเกมเดี๋ยวไม่ได้อ่านตอนเริ่มเกมโอ้
กดกดตัว Q ดิกดตัว Q ดิ
You guys Vietnamese?
พัด
เอ่อ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ฆาตกร
Oh my god, it's a
เฮ้ยเฮ้ย
Holy shit.
เฮ้ย holy shit โอ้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 
killer killer killer
man
Oh my god, Killer Clone!
killer killer ทีม
โอ้ fucking killer เนี่ย
Killer
ทีม
กา Chinese oh my
Clone, bro.
ทีม
god
Killer Clone.
ทีมโบ get out
โย โอ้โอ้รอโยโกโอ้อย่าทำอะไรผมเลย
ก็แค่มีแทงทุกคนไปไม่เห็น ยากเลย
get out on the way
ว่าแต่ถ้าเราเป็นฆาตกรที่เราเราต้องทำอะไรอ่ะ
ฆ่าตัวตายฆ่าตัวตาย
ฆ่าเป้าหมายไป
ไม่ไม่ไม่คนที่เป็น innocent อ่ะ
innocent ก็เป็นก็มึงก็มีเป้าหมายไงมึงกด E ดิ เห็นปะ major กดปุ๊บ
Who is the sheriff, bro?
โอ้ยหน้าจอเป็นอย่างงี้เหรอ
และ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 ถ้าคนเป้าหมายเข้ามาใกล้ใช่ปะมันจะส่งส่งเสียงเตือนไว้
Yeah.
ก็แค่ฆ่าคนนั้นถึงจะชนะ
โอ
คือยัง้ไงคือ
ย
innocent ก็คือเดินมั่วๆใน
มันจะส่งเสียงเว้ยมันจะส่งเสียง
map
ฆ่าคนเดียวฆ่าเป้าหมาย
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองหาดู
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเก็บมือถือเก็บมือถือเก็บมือถือไม่เนียนเลยเนี่ย
แต่แต่แต่ถ้าทำงี้ตายเลยนะเว้ยถ้าถ้าคนเป็นตำรวจยิงอะ
เออ ว่าใครเป็นตำรวจวะ
แล้วคนที่จะเป็นตำรวจนี่อยู่ตรงไหนเนี่ย
จะรู้ไหมล่ะ
เอา เอาแล้วไม่ฆ่าก็ไปเลยเลยคนที่เป็นตำรวจเนี่ย
นี่ไงตำรวจยิงมัน
เฮ้ยโบ
You want a gun?
โอ้ย
Shoot this guy, shoot this
Thank you. Oh my god.
เอ้ยจริงของกั้งเลยโก
โอ้ this
It took you so long.
จุงสีสร้างเลยโด
oh my god
เลย
What the fuck?
ไอ้เหี้ยตำรวจตำรวจแอบเงียบไอ้สัตว์
Dude, are you okay?
เว้ยนี่พวกกูไม่รู้วิธีเล่นน่ะ
โอเคโอเค I'm okay I'm fine I'm fine
Hi uh,
I think it's that guy up there.
Hello
Hello.
Oh, it's it. Oh, it's not.
เฮ้ยเหี้ยเหี้ย
What's your name?
Never mind.
อ๋อ sheriff sheriff sheriff
โอ้ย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 
Hello, hiya.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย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 
Hello, hiya. Hello, hiya.
What the f
You're horrible at this game. Oh my god.
Oh, what the fuck?
มึงยิงกูทำเหี้ยอะไร
Yeah.
กูไม่ใช่ฆาตกร
เฮ้ย
Hiya, what the fuck?
Hello, who are you?
Uh,
ไปละไปละบิ๊กซิกอ่าทาเวงตีเยีย
Shut up, yellow monkey.
ทาเวงตีเยียเฮ้ยเฮ้ย
Hey,
เฮ้ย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  what what the fuck what are you doing?
you fucking killer.
เฮ้ย I am a civilian.
You okay, civilian.
I am a civilian. I I am a jack. I am a jack.
Oh, you get some K. Oh, killer, killer, killer,
โอ้ โอ้ โอ้โอ้
killer, killer, killer. I, I see him. I see him. Killer, killer. Yeah, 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 yeah.
Yeah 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 yeah.
Follow me. Oh, no, no, no. I miss, I miss. Come here. Who are you, killer?
โอ้ โอ้โอ้ smoke weed smoke weed อ่ะ
Who are you?
smoke weed
Ah, ah, wow.
ว้าว
Ah, killer, killer, killer,
เยอะเลย เอ้
killer.
killer killer
Yeah, yeah, I kill him.
เอ้
I kill him.
killer killer เอ้
ผมไม่ได้เป็น
Kill him, ah, bro.
เป็นเดวิดเป็นใครเป็นเดวิดวะ
ผมไม่ได้เป็นพี่ยิงมั่วไอ้เหี้ยกระจอก
Ah,
<laughs>
shut up, yellow monkey, shut up.
ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังจะหมดแรง Who are you?
Hello man.
Hello man. Hello. Are you จอห์นยาเซนแมนบอบอแมนเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มีการมีการ ยิงกันเกิดขึ้น
Go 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 go. Hey man, look back, look back.
Hey man.
Wait, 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 wait. Are you are you sheriff?
Can
Are you sheriff? Are you sheriff?
can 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 you hear can you hear the sound?
Get out, don't touch me, man.
เฮ้ยพี่สัน
Don't
Are
ตำรวจไม่ใช่เห
touch me.
you are you are you slick?
รอ
Are you slick?
No, no, no.
ตำรวจไม่ใช่เหรอตำรวจไม่ใช่เหรอตำรวจไม่ใช่เห รอ
No, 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 no.
เอ๊ะ เข้าพี่เข้าห้องน้ำไปดิมันมันดูได้นะ
ดูอะไร
เนี่ยมันเนี่ยเข้าไปเข้าไปเข้าไปข้างใน ก็ต้องโทร
Oh.
โถส้วมเหรอ
Oh.
เฮ้ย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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ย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  are you are you okay? โอ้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 เฮ้ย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  เอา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 ชนะเฉยเลยเอา
ไอ้เหี้ยทำไม
ไอ้ยี่พี่ซันนี่ไม่ยิงแม่งวะ
เอามาเอามา
ยิงไม่โดนไอ้เหี้ยมันยิงโดนพี่ไอ้สัส
<laughs> โอ้ยห้องห้องน้ำระดับพกรห้องน้ำระดับพกร
Hello man Hi uh,
ไอเจอไอเจอยูอีกแล้วแล้วเนี่ยไอเจอยูอีกแล้วแล้วเนี่ย
ฮัลโหลแมน สวัสดีครับสวัสดีครับ
Get up.
สวัสดีครับ Hi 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 hi
สวัสดีครับคนไทยสวัสดีครับคนไทย
<coughs> Ready and gentlemen, welcome to my uh my
My ass
oh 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 yeah yeah
โอ้โอ้โอ้
yeah สิบ
period period period
yeah ปรีปรีเวียด yeah นี่นี่ชื่อฟาโหลมา
你是你是发的吗？
Yeah, be chilling, be chilling.
没好没好往 学生大学，
yeah yeah <laughs>
Be hoang chi chia.
小小哈中国国产的冰淇淋，
Yeah, be chilling.
yeah yeah แปล
冰淇淋，冰淇淋，
แปลได้แปลที yeah
你是发了吗？
yeah นี่ชื่อฟาโหลมานี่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 ฟาเลยนี่ฟาเลย
你吃饭了吗？你吃饭了吗？泰国人。
yeah yeah I can speak I can speak Chinese นี่ชื่อฟาโหลมา
Excuse me, sir. Where are you from, bro?
Yeah, where are you from?
I'm from Mongolia.
Oh, Mongolia.
Oh, Mongolia.
Oh, I I I come from U Ukaka.
Yeah. Oh, no, no, Uganda.
Ukaka. Go
Forever.
go.
Oh, whoa, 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 whoa.
Whoa, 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 whoa,
โว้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 
I think he's killer.
whoa, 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 whoa.
โว้โว้โว้
I think.
Who the fuck you เลย
Yeah.
ฮะ
Yeah, who the fuck killer?
Yeah, who the fuck killer?
Hiya.
But but I am tiny. มี ใคร
No, no, you not Batman. You are fucking nigga man.
มีใครหายไป มีใครหายไป โอ้โอ้ you not Batman. You is a man.
You are nigga man.
A man.
Nigga man.
A man. Oh, what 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 the
Whoa, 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 killer, killer.
<laughs> Oh, killer, killer, killer. <laughs>
<laughs> ว้าว
Oh,
ซื้อผมฆ่าหมดเลยสุดโห
oh, the fuck. The fuck is killer.
โว้ยโว้ยโว้ย
โอ้ยโอ้ย I I I can play piano. ตุงเด้งเด้งเด้งตุงนังเด้ง
บ้ากาจะได้เนาะ
Can I pay? โอ้ยโอ้ย โอ้ยโว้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 
Whoa, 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 killer, killer.
killer killer killer.
Sheriff, shoot him, shoot him.
<laughs>
哎呀哎呀
โอ้โอ้โอ้ my leg.
Surprise 我山东都没你的钱涛悄就是网都没你要
โอ้
โอ้
要。
เจ๋วเจียง
เทสเทสวันวันวันโอ้ย
เจ้าโว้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 จงยังชิงยงยิงยงยง ยิงยง ยิง
Shoot him, shoot him, please, please, shoot him, shoot him, please.
ไอ้น้องไม่นิ่งยิงยงยิงยงยิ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 งยงได้
小小阿小国，国强的冰淇淋。
I want to do it. Hold up. Let me.
Who thinks they can do some magic?
Yeah, what
You want to do some magic?
Yeah.
Who wants to do some magic?
yeah, yeah.
Yeah, yeah, I want.
Yeah, I'll do. I'll do some magic.
All right, get off stage, buddy.
Oh, okay,
get off stage.
You, right, your magic is is the gun?
right, You, Amelia, you're gonna catch this bullet with your teeth.
No, I got
okay.
this. I got this, everybody. Clap it up, clap it up.
Clap it up, clap it up.
right.
Yeah, yeah, yeah.
All right, you ready? Three,
yeah, yeah, yeah.
two, one. Oh, she got it.
Yo.
Oh shit! Oh shit!
Oh,
oh, shit.
Oh, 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 oh,
What the hell, man?
Yo.
That's fucking microphone.
What the? What the fuck? What the fuck?
Who's back here?
Hey, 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 why you here? Why you here? Hey, what the fuck?
Yo, I can't see him.
Oh, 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 oh,
I shoot him, I shoot him, yeah!
Yeah, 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 side me, good.
Oh,
I'm good, I'm good. Yeah, I shoot him, I'm good, yeah.
The first person who died, I feel so bad.
I'm hero, I'm hero.
Yeah. I want, I,
Chinese.
Oh, you're hero. Hey, you are a hero, hero.
It's the guy in the blue. It's the guy in the blue. I'm telling you, it's the guy in the blue.
It's the guy in the blue!
Oh, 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 what the fuck?
Whoa!
What the fuck? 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 Man!
Guy with the blue hair. Oh man, he won.
Shoot him right now.
Oh!
He left the game.
Sing sang sing song nang.
Tang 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 tang.
ต้องนิ่งๆต้องนิ่ง
โยฟงยิงมิงยิงโยฟงลิงโยฟงลิงยิง
ตัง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 
Where did he come from?
All right, guys, I'm gonna do it. I'm gonna jump.
Don't do it.
What?
Don't do it, man. I'll catch you.
Do it.
Don't worry.
I'm gonna do it.
Panic.
Don't do it.
You strong, you strong. Yeah, yeah,
Anyways, um, can we discuss the political and economic state of the world right now?
พี่อยากดูพี่อยากดู magic ไหม
อยากดู magic อะไรอะ
Telling y'all.
เฮ้ยเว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 ้ย Shut up shut up shut up He will show some magic.
The murderer.
ว้าว
Okay, I told you that was a big.
Hey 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 what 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 what
It's not him. It's not him. It's not him. It's not him.
It's because he's black.
I'm I'm taking a shit with my golden courses.
Finish him.
I should kill you right now, boy.
พี่เดี๋ยวผมไปต่อแล้วนะ
No.
I should end your life right now. But you're lucky I don't have a gun on me, boy. 'Cause you'll be dead. You'll be very, very dead, boy.
คนแย่เราเป็นคนยิง
No, no.
โอเคก็จบไปแล้วนะ นะ
ตึงตึงตึงเอาซะนี่สำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องขอตัวจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ใช่ ไหม
I don't know who I killed.
ย่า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 
I got the freaking knife.
ย่า
อย่าอย่า อย่า
I whispered in someone's ear and I feel bad.
สำหรับคลิปนี้คลิปนี้ก็ต้องจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบ
โอเคมันก็จบไปแล้วล่ะนะ
อ่าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วย เดี๋ยว
ย่าไล่แค่สัตไค
น่า อ่าไลค์แชร์ subscribe เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้า see you see you ไลค์แชร์ subscribe ไลค์แชร์ subscribe
Eighteen.
ไอ้ยา
ก็ง่าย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 